เมื่อผมดูพี่โก้ K2J เล่นลูกซองใหม่โกงเกิน
ดูดู ดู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  ดู แม่งระเบิดไปอีกอ่ะ ดูดู ดู
โก้มีสองตัวนะ
ดูใครจะไปไหวกับลูกซองนี้ผมถามจริงเหรอ
รั้วนะรั้ว รั้วรั้วรั้ว
โอ้
โก้ตรงนี้มีตัวนึงกำลังอ้อมไป
โอ้โหดู
โก้หลังหลัง
โอ้โห
และ
และนี่คือผมที่เล่นลูกซองใหม่ตามเขาบ้าง
ผมขึ้นช้ามันเองถ้าคุณดูอยากดูลูกซองใช่ไหมดูจำไกด์น้องซับ ตามมาน้อง เฮ้ยตามไปเลย เอาเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่เฮ้ยนี่กูพันออกกดปุ่มผิด เอาเฮ้ยจ้าเช็ดมือลั่นมั่วหมดแล้วไอ้ไก่ ไอ้อะไรนี่ไอ้เหี้ย
กากเกินครับ กล้ากรุณาลบเกมทิ้ง